สัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะ มีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ทางที่เรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป